สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GG Indie Gaming ช่องเกมอินดี้เพื่อคนอินดี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเล่นเกม Skul the Hero Slayer ค่ะ ซึ่งเป็นเกมแนว roguelite ที่เป็นภาพ 2 มิติด้านข้างค่ะ ให้ feel คล้ายๆกับพวกเกมแนว Metroidvania แต่ว่าจะเป็นไปในด้าน roguelite มากกว่านะคะ ซึ่งเราจะรับบทเป็นน้องกระดูกตัวเล็กๆที่อยู่ด้านหน้าของเราเนี่ยแหละค่ะ เราต้องต่อสู้กับกองทัพเหล่าฮีโร่เพื่อช่วยเหลือราชาปีศาจของเรานะคะ เดี๋ยวเกมเป็นยังไงเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ สเกลตื่นสิ อย่าหมดสติไปนะ เฮ้ เจ้าหนูกระดูก หรือว่าเด็กคนนี้ก็ตายไปแล้วเหมือนกัน เด็กคนนี้ไม่ควรจะต้องตายเลยนะ โอ้ โอ้ เยี่ยมเลย นายยังมีชีวิตอยู่ เราเป็นเจ้าหนูกระดูกจริงๆด้วยค่ะ ตัวจิ้วเดียว ฉันคิดว่าแรงกระแทกทำให้นายหมดสติไป ตื่นสิ รู้ไหมว่าตัวเองอยู่ที่ไหนน่ะ <laughs> แปลกมากเลยนะ นายเนี่ย ยังไงก็เถอะ สบายใจขึ้นแล้วล่ะ อย่างแรกตั้งใจฟังให้ดี การรุกรานของพวกมนุษย์มันเริ่มต้นขึ้นแล้ว โครงกระดูกตนอื่นกำลังสู้กับพวกเขาอยู่ ตามพวกเขาไปซะ ไม่ต้องห่วงฉัน ฉันสามารถหากระดูกขาจากสักที่หนึ่งเนี่ยแหละ แล้วเดี๋ยวฉันก็รักษาตัวเองได้ อึดนะเนี่ย เขาบอกให้เราไปแล้วก็ให้กด B พอดีว่าเราต่อจอยก็เลยเป็น B นะคะ กด B เพื่อให้เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น น่าจะเป็นการแดช มันไม่มีเวลาแล้ว อย่าลืมว่ามันสามารถใช้ในการหลบการโจมตีได้ด้วย ใช่ โอเค tutorial ให้ชัด ไหวไหมเนี่ยพี่ อันนี้กระโดด อันนี้พุ่ง พูดพูด โอ้ เจ้าหนูกระดูก เราเป็นเจ้าหนูกระดูกไปแล้วนะคะเนี่ย ตรงนี้ นะนายปลอดภัย ฉันไม่สามารถขยับได้อีกแล้ว แสดงว่าเป็นโครงกระดูกที่อยู่ข้างบนนี้ชัวร์ๆ เละตุ้มเป๊ะเลย โอ้กดเพื่อกระโดดกด2ครั้งกระโดด double jump เร็วสิรีบมาที่นี่จ้ะ ใจเย็นๆ ละเรื่องใหญ่แล้วพวกมันจับตัว ราชาปีศาจกับพวกผู้มีตำแหน่งขุนนางแม่ทัพประมาณนี้มั้งคะ เจ้าพวกมนุษย์ ใครจะไปคิดกันว่าพวกมันจะโจมตี ชั้นบนสุด ฉันและโครงกระดูกตัวอื่นพยายามตามพวกเขาไป แต่ว่าพลังเวทของฉันหมดแล้ว นาย ควรจะไปช่วยราชาปีศาจและคนที่เหลือ รับนี่ไป โอ้ ได้กระดูกขาของเขามาเป็นอาวุธนะคะ แม่เจ้า ใช้ขาชาวบ้านในการตีค่ะ ฉันไม่มีเวลาเหลือแล้ว ได้โปรดช่วยเหลือราชาปีศาจและคนที่เหลือด้วย จ้ะ ตึงตึงโอ้เอเตทูมูราว follow human โดดลง แล้วกดเข้านะคะ อ้าว เกิดอะไรขึ้น อ้าวก็ ไม่มีมาให้ เสียงเลย Save the witch จ้ะ สเกลนายรอดจากการโจมตี กรงที่สามารถปิดผนึกเวทของฉันงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกแคเรียนจะเริ่มมีจอมเวทที่มีประโยชน์บ้างแล้วนะ พวก Skeleton Guard เพิ่งจะผ่านไป ฉันบอกพวกเขาว่าฉันไม่เป็นไรแล้วบอกให้พวกเขาไปช่วยราชาปีศาจ เดี๋ยวนะ แล้วผ่านไปแบบมนุษย์ไม่โจมตีเหรอ อ๋อ นี่ไง ความหมาย แต่ว่าพวกเขาบางส่วนก็พยายามที่จะช่วยฉัน แล้วก็โดนฆ่าแทน โอ้โห เละเป็นฝูงเลยค่ะ ฉันไม่คิดว่าพวก Skeleton Guard จะเพียงพอที่จะช่วยราชาปีศาจได้ ได้โปรดรีบตามพวกเขาไป เดี๋ยวว่าเราเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ แล้วก็เหมียวน่ารัก น่ารัก น่ารัก โอ้ อ้าว ท่านไม่ใช่หัวหน้าองครักษ์นั่นเหรอ เกิดอะไรขึ้น
เหมียว
โอ้ แม่มด ท่านปลอดภัย เจ้าหนูกระดูก นายเป็นคนช่วยแม่มดไว้งั้นเหรอ นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่นายต่อสู้กับพวกมนุษย์ แต่ว่านายทำได้ดีเลยนี่ ขอโทษนะ ดูเหมือนว่าทุกคนในกลุ่ม Skeleton Guard จะถูกฆ่าล่ะ ไม่มีประโยชน์เลยค่ะ เจ้าค่ะเอ้ย เป็นไปได้ยังไง ฉันหมายถึงนายเป็น skeleton ที่เก่งที่สุดนี่ ใครเป็นคนทำ เมียว ใครกัน นั่นไม่ใช่คน เยียด เป็นพวก ogre ogre ทำไมพวก ogre ถึง นายหมายความว่ายังไงกัน มันแปลกมากเลย มันมีหินแห่งความมืดที่ถูกฝังไปในร่างกายของพวกเขา แล้วเขาก็คลั่ง ดูเหมือนว่าเขาจะไม่สามารถได้ยินสิ่งที่พวกเราพูดเลย พลังของเขามันไม่เหมือนกับ ogre ตัวอื่นที่ฉันเคยเจอ เขาเก่งเกินไป หินแห่งความมืดงั้นเหรอ เจ้าหนูกระดูก ฉันไปต่อไม่ได้แล้ว เอาหัวของฉันไป ฉันจะเสริมพลังให้กับมันด้วยเวทที่ฉันยังเหลือ สู้กับพวกมันแล้วก็ช่วยคนของพวกเราซะ ให้หัวกันเฉยเลย โอ้โห โยนทิ้ง ปิ้ว เชดอย่างเท่ค่ะ โอ๊ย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 อย่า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  โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาไม่เอา โดนไปหลายดอกอะค่ะ โอ้ หรือว่าเจ้านั่นคือออก้าที่หัวหน้าองครักษ์ได้พูดถึง ตัวที่อยู่ตรงหน้าปราสาทเนี่ยเมียว เฮ้ นาย นั่น โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 อ๋อมีท่าอยู่ โอเค เราตีไกลๆดีกว่า เย่ รอดค่ะ ฟื้นตัวเร็วจัง เจ้านี่เป็นออก้าที่หัวหน้าองครักษ์พูดถึงเหรอ คืนสติขึ้นมาซะ ดูโอเคอยู่นะตอนนี้ เข้าในปราสาทแล้วคุยกันที่นั่นกันเถอะ เมียว ดู โอ้โห เอา First Hero เจ้าตัวไรประโยชน์เอ้ย ดันถูกโครงกระดูกโง่ๆจัดการซะได้ เจ้าพวกปีศาจน่ารังเกียจ อู้ เละค่ะ เละชัวร์
밝은 달이 떠있던 밤이었습니다.
คืนนั้นเป็นคืนที่มีแสงจันทร์ส่องสว่าง
소년은 계속해서 달렸어요.
เด็กชายยังคงวิ่งต่อไป
그 뒤를 검은 형체가 쫓았죠.
ในขณะที่ถูกร่างในชุดคลุมดำไล่ตาม
아픈 다리로 열심히 도망쳐봤지만 추격자는 결국 소년을 따라잡았어요.
เด็กชายพยายามที่จะหนีให้เร็วที่สุดเท่าที่ขาที่เจ็บปวดของเขาจะไหว แต่เขาก็ถูกจับได้ในที่สุด
소년은 결국 지쳐 쓰러졌고
เด็กชายล้มลงบนพื้นด้วยความเหนื่อย
그런 소년의 위에 그림자가 드리워졌어요.
เงาสีดำค่อยๆปรากฏตัวเหนือเขา
그리고
และแล้ว
저는 그 소년의 마지막을 지켜보려 했어요.
ฉันพยายามเฝ้ามองวาระสุดท้ายของเด็กชาย
불 쌍한 건
ช่างน่าสงสารเสียจริง อ๋อ อย่าบอกนะว่านี่คือใช่จริงด้วย น่าจะเป็นอดีตของน้องกระดูกของเราเนี่ยแหละค่ะ ตื่นแล้วสินะสเกล ตั้งใจฟังสิ่งที่ฉันจะพูดต่อไปนี้ให้ดีๆนะ ตอนนี้ปราสาทของราชาปีศาจกำลังเจอกับวิกฤตอย่างหนัก สัญญาสงบศึกเพิ่งถูกเซ็นไปไม่นานเอง แล้วก็ถูกลอบโจมตี มันเป็นไปไม่ได้ที่จะหยุดแค่นี้ ถึงฉันจะอยากเสกอุกกาบาตใส่คาเลียนเพื่อเป็นการแก้แค้นก็เถอะ แต่แค่รักษาอาการบาดเจ็บจากการโจมตีของ First Hero ก่อนหน้านี้ก็เกินกำลังฉันแล้วล่ะ ฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากที่จะขอให้นายไปช่วยราชาปีศาจแทน ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันต้องมาขอร้องเรื่องใหญ่ขนาดนี้กับ skeleton guard ตัวจิ๋วขนาดนี้ ได้โปรดไปช่วยราชาปีศาจพวกขุนนาง แล้วก็เพื่อนๆชาวปีศาจของเราด้วยเถอะ รับนี่ไป เก็บของกันแบบนี้นะคะเนี่ย มันคือคัมภีร์ที่มีเวทมิติอยู่ มันจะช่วยนายเก็บของที่นายเจอระหว่างการเดินทาง อ๋อ กดอันนี้เพื่อดูของที่ได้รับนะคะ โอเค ไปซะสเกลขอให้ปลอดภัยนะ เดี๋ยวอันนี้ของ ตอนนี้สิ่งที่เราทำได้คือโยนหัวค่ะ หัวหาย เหมือนเมื่อกี้เราพยายามที่จะมาช่วยราชาปีศาจนะคะ แต่ว่าก็เจอ First Hero ฆ่าทิ้งไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ก็ดีที่ คุณแม่มดเขาช่วยเราไว้ค่ะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ย เรามองว่าไอ้นิทานภาพที่เล่าก่อนที่เราจะตื่นขึ้นมาเนี่ย เป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นอดีตของ น้องกระดูกหรือเปล่า เดี๋ยวต้องหาคำตอบไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวลองเล่นดูหน่อยสิ ไอ้ยะ เจ้าหนูกระดูก นายจะไปไหนกันน่ะ นายจะเข้าไปที่ป่าเหรอ ฉันไม่แนะนำให้นายเข้าไปที่นั่นตอนนี้นะ ดูสิ่งที่ป่านั่นทำกับฉันสิ พวกแอนน่ะทำตัวแปลกๆ แล้วก็ป่าเนี่ยก็ดูเกรี้ยวกราดแปลกๆ แอนก็อาจจะไม่ได้เป็นศัตรูนะ แต่ก็เอาเป็นว่าพวกเขากำลังมีอารมณ์รุนแรงอยู่แล้วกันนะ ดูจากสายตาของพวกเขาแล้ว ฉันมั่นใจเลยว่าพวกมนุษย์ต้องทำบางอย่างกับพวกเขา หลังจากวันนั้นก็มีมนุษย์มากมายโผล่ขึ้นมาในป่า นายต้องคิดให้ดีก่อนนะ ถ้าเกิดว่านายจะเข้าไปในป่า ฉันหมายถึงว่าถ้านายต้องไปจริงๆอะนะ ระวังตัวด้วยล่ะ อันนี้ไปต่อหรือเปล่า ลองเข้าไปดูสิ ฮัลโหล อู้ ไม่ได้แอมหรอก ไม่ได้แอม ไม่ได้แอม ฮ่าฮ่า โอ้โอ โอ้ อุ้ย อู้อู เออเป็นไงล่ะ ฮ่าฮ่า แล้วเราจะผ่านไปยังไง โอ้ เราก็เจ็บแฮะ ผ่านไปยังไงดี โอ้โห โอ้โห อ๋ออันนี้ยังไม่เปิดนะคะ โอ้โหลงมาผิดจังหวะ มา เออ โอ้โหโอ้โห อุ๊ยอุ๊ยเกือบ ล่วงไปซะเออรอจังหวะนี้อยู่แหละ มา มา ไม่ยอมล่วงแฮะล่วงไปล่วงไปล่วงไปเออ อ้าวตันแล้ว โอ้ มันคือ pick up มันคืออะไร เพิ่มพลังชีวิต ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สมน้ำหน้ากะลาหัวเจาะ วู้ รอบโจมตีกันนี่หว่า เออ yes ฮะ เดี๋ยวลองไปอันนี้ดีกว่าค่ะ โอ้โห โหดไปไหมเพ่ โหดไปไหม อันนี้คืออะไรวะ อึ๊บ ขอหัวคืนค่ะ ข้างล่าง โอ้โอ้โห รุนแรงไป เดี๋ยวนะ อึ๊บอึ๊บหนีก่อน เออ เอ้ย อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บเออ ดูสิ มันคือ แต่สองครั้งไม่ได้ ลองดูสิ ว้าว แดดได้แค่ครั้งเดียวค่ะ พุ่งได้ อ๋อ พุ่งโจมตี โอ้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 ย ใช้ไม่คุ้นเลย แย่ละ โอ้ ไม่ แล้วก็เป็นการตายครั้งแรกค่ะ โอ้โหศัตรูได้ EXP จากการตายของเราด้วยนะคะเนี่ย เขาต้องเก่งขึ้นแน่เลย ไหน มีอะไรไหม สเกล ฉันคิดว่าฉันต้องบอกนายเรื่องนี้ นายจำวันที่ First Hero โจมตีเราได้ไหม ออก้าที่โจมตีพวกเราถูกควบคุมด้วยหินแห่งความมืด นายน่าจะรู้แล้วว่านั่นไม่ใช่หินธรรมดา สเกล คนที่รู้จักสิ่งนั้นเรียกมันว่า Dark Quartz Dark Quartz มีพลังที่ไม่อาจหยั่งถึง ดูเหมือนกับว่าพวกแคเรียนจะใช้มันในการทหาร เมื่อพวกเขาใช้ Dark Quartz อย่างเต็มที่ พวกเขาจะไม่ได้นำอันตรายมาสู่แค่ปราสาทราชาปีศาจเท่านั้น แต่จะเป็นทั่วทั้งทวีปฮาร์โมเนียเลย โชคดีที่จอมเวทของคาเลียนยังไม่สามารถใช้พลังของ Dark Quartz ได้อย่างเต็มที่ และพวกเราจะให้เวลาพวกเขาลองทำมันไม่ได้ รวบรวม Dark Quartz ที่พวกเขามีซะ พวกเขาไม่ควรที่จะได้รับพลังของ Dark Quartz ฉันรู้วิธีการใช้มันที่ถูกต้อง ฉันจะช่วยนายโดยใช้พลังนั้นสเกลคัมภีร์เวทจะนำทางนาย นายจะสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้ โอเคค่ะ นี่ก็เป็น first impression หรือว่า first preview ของ Skul the Hero Slayer นะคะ จากที่ลองเล่นไปก็รู้สึกว่ามี potential พอสมควรเลยค่ะ จากเนื้อเรื่องที่ดูน่าติดตาม เพราะว่าเราเป็นแฟนของเกมที่มีเนื้อเรื่อง นอกจากที่จะเล่น gameplay อย่างเดียวนะคะ แต่ gameplay ตอนแรกเนี่ยก็ดูใช้ได้ค่ะ น่าสนใจดี แต่ว่ายังไม่ได้ลงลึกถึงระบบต่างๆ มากเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็อาจจะมาอัปเดตพวกระบบต่างๆ ให้กับเพื่อนๆฟังกันอีกทีนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ